นับเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นะคะ ที่โลกต้องจารึกเลยค่ะสำหรับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่
อืม
3 นะคะ และสมเด็จพระราชินีคามิล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะพี่แคทคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าภายในงานเนี่ยนอกจากจะมีเหล่าผู้นำระดับสูงจากทั่วโลกแล้ว
อืม
ก็ยังมีศิลปินดารานะคะ จากทั่วโลกเนี่ยเดินทางมาร่วมในพระราชพิธีสำคัญในครั้งนี้ด้วยค่ะเต็ม
แขกคนแรกที่เราจะพูดถึงนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือเอมมาทอมสันนะคะนักแสดงมากความสามารถเป็นที่รู้จักกันในบทบาทศาสตราจารย์ซิบิลทรีโลนีนะคะ
อืม
อุ๊ยรู้จักแน่นอนหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองนะคะในชุดเสื้อโค้ทสีแดงสดรูปดอกกุหลาบนะคะจากแบรนด์
ค่ะ แฮร์รี่พอตเตอร์
Emilia Wickstead ค่ะโอ้โห
<laughs>
ท่านที่สองนะคะเอ็ดเวิร์ดเอเนนโฟนะคะบรรณาธิการนิตยสาร British Vogue มาในชุดสูท High End จากแบรนด์ Huntsman นะคะแบรนด์สูทสุดหรูจากย่าน
เนี่ย
Savile Row นั่นเองค่ะ
ว้าว มาดูคนที่ 3 กันค่ะพี่แคทไลโนริชีนะคะ
อืม
นักร้องเสียงอมตะเจ้าของเพลง Hello ค่ะแล้วก็เป็นพิธีกรชื่อดังจากรายการ
Yes
American Idol ด้วย
อืม
มาในชุดสูทสัญชาติอังกฤษนะคะ อย่าง Escort London ค่ะ พร้อมกับเข็มกลัด High Jewelry White ฝังเพชรจากการันค่ะ คนสุดท้ายที่ต้องบอกว่าฮือฮากันมาก
อืม
ๆ เลย ก็คือนักร้องสาวเสียงทรงพลังอย่างเคที่เพอร์รี่นะคะ มาในชุดเดรสรัดรูปสีม่วงค่ะ พร้อมกับหมวกใบใหญ่ใบใหญ่มาก
อือฮึ
แล้วก็สร้อยไข่มุกนะคะ จากแบรนด์ Vivienne Westwood ค่ะ
โอ้โหแบรนด์นี้เนี่ยนะดังจริงๆเรื่องแฟชั่น
สวยสวย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เธอก็ยังได้รับเกียรติให้ขึ้นร้องโชว์ในคอนเสิร์ตฉลองพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะจัดขึ้นบริเวณสนามหญ้าทางตะวันตกของปราสาทวินเซอร์นะคะ งานนี้นะคะเคที่ก็มาในชุดเกาะอกสีทองสุดอลังการนะคะ
อืม
จากแบรนด์ Vivienne Westwood เหมือนเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดในศตวรรษที่ 18 ค่ะ หรือว่ายุคบาโรกนะคะ
อือฮึ
ซึ่งความพิเศษของชุดนี้ก็คือเย็บด้วยมือทั้งหมดเลย โดย Vivienne Westwood ตั้งใจทำให้เคที่เพอร์รี่โดยเฉพาะใส่ในงานนี้เท่านั้นเลยค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่างานนี้คนดังแต่ละคนนะคะ จากทั่วโลกผู้นำระดับสูงหรือว่าเซเลบริตี้ต่างๆ
อืม
แต่งตัวกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะพี่แคท
ไม่มีใครแพ้ใครจริงๆค่ะ
เนาะ
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทางช่อง MONO29 แห่งนี้ค่ะ